ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านคนเราถ้าไม่เจ็บ ก็ไม่รู้สึกตัวไม่เจ็บก็ไม่จำเนาะ เมื่อเจ็บแล้วจึงเตรียมรับมือจึงแก้ไขใช่ไหม ก็มีตัวอย่างหนึ่งแหละขณะที่อาตมากำลังอบรมสมาธิกับเด็กๆอยู่เนาะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กๆได้ถามคำถามก็มีผู้ปกครองเนาะโยมแม่ของเด็กคนหนึ่งก็ได้มาถามคำถามอาตมาถามว่าท่านโยมเนี่ย เป็นโควิดแล้วก็เกือบตาย แต่ก็รอดพ้นมาได้ ก็ดีแล้วนี่โยม แต่โยมเกิดอาการผวาผวาเพราะว่าความรู้สึกว่าเกือบตายครั้งนั้นแหละมันฝังใจ ทำยังไงดี โยมคิดว่าทำยังไง เป็นอาการของคนที่ขาดหลักใจ คนเราเนี่ยใจเนี่ยมันต้องมีหลักนะ ใจเรามันถูกกระทบกระเทือนเช่นกระทบทางตาอย่างเงี้ยโอ้ยนั่นดูแบบดูไม่ดีใช่ไหมคนนี้ดูดีนั่น ใจมันก็แบบกระเทือนแล้ว เจออะไรที่น่ากลัว ก็กระเทือนแล้วใจมันไม่อยู่นิ่งแล้ว ใจมันเต้นตึกๆแล้วหัวใจก็เต้นตึกๆด้วยแล้วใจเราก็กระวนกระวายด้วย เพราะขาดหลักแล้วยิ่งมาเจอสถานการณ์โควิดที่มองว่ามันเป็นความเป็นความตายยิ่งเข้าไปใหญ่เพราะมันไม่มีหลักใจที่จะทำให้ใจมันนิ่งได้ตัวที่มาจับใจให้ใจมันนิ่งทำยังไงต้องตอกมันด้วยสติสติจะมาจากไหนก็ทำสมาธิ นึกพุทโธไปแต่ละครั้งพุทโธพุทโธไปแหละเดี๋ยวตัวสติมันเกิดแล้วมันตอกหลักใจลงมาในกายนี้ ให้ใจมันอยู่ในกายนี้ แล้วให้มันนิ่งได้ ไม่ใช่เป็นเพียงไม้ปักเลนที่แบบโอ้ยโยเยโยเยถูกกระทบก็โอ้ยเอ็นซ้ายเอ็นขวาไม่ใช่ ตรงนี้จึงสำคัญจึงแนะนำให้โยมลองทำสมาธิกันดู แล้วลองดูว่ามันเป็นยังไงไปสร้างหลักใจขึ้นมาอันนี้สำคัญ ยกตัวอย่างคนที่สองโยมคนที่สองคนนี้นี่ชอบเที่ยวกลางคืนชอบสังสรรค์อยู่ต่างประเทศนะ โยมคนที่เป็นน้องสาวก็มาเล่าให้ฟังพี่สาวโยมเป็นแบบนี้นะแล้วทีนี้แนะนำให้ทำบุญก็ไม่ทำให้ปฏิบัติธรรมก็ไม่เอา พอสถานการณ์โควิดมาปุ๊บ ก็เครียดเพราะไปเที่ยวไหนไม่ได้ นอนไม่หลับทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะ โยมเขาก็มาถามอาตมาก็บอกว่า ก็ลองเอาธรรมะง่ายๆลองไปฟังดู หรือพาสวดมนต์หรือว่าให้ทำสมาธินิดๆหน่อยๆก็ได้โยมเขาก็พาให้พี่สาวเขาทำนะธรรมะง่ายๆอันแรกมันเป็นสะพานให้เขาได้ก้าวเข้ามา การปฏิบัติง่ายๆจึงทำให้เขาได้เริ่มเปิดใจและปฏิบัติลองดู มันจึงทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ฟอกอารมณ์ในจิตใจแล้วเครื่องอยู่ที่อยากจะไปอยู่ที่ร้าน ตอนกลางคืนในความสังสรรค์นั้น ที่มันหายไปทำให้ใจนั้นขาดที่พึ่ง กลายมาเป็นเครื่องอยู่ในใจในกายของเราด้วยการทำสมาธิ แล้วก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันไม่ต้องไปพึ่งร้านต่างๆแล้วไม่ต้องไปพึ่งแล้วนะมาพึ่งในใจเราดีกว่าแล้วอยู่ในใจเราด้วยความสงบ จึงนอนหลับได้แล้วว่าขอบคุณอาตมาด้วยนะน้องสาวเขาก็มาขอบคุณอาตมาซึ่งอาตมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาพึ่งพาตนเองลงมือปฏิบัติด้วยตนเองจึงเกิดผลกับตนเองนี่แหละเจ็บแล้วก็จำแล้วนำไปปฏิบัติจึงแก้ไขได้แต่เราที่ฟังอยู่ตรงนี้ใครที่ยังไม่เจ็บไม่ต้องรอจนเจ็บหรอก ลงมือทำสมาธิไปเรื่อยๆสะสมไปก่อนเนาะจิตที่ฝึกแล้วเนี่ยย่อมนำความสุขมาให้จึงแนะนำให้ทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร